เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่นักการเมืองให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน จะต้องมีคนมายืนอยู่ข้างหลังเยอะแยะเต็มไปหมดเหมือนวอลเปเปอร์ของชีวิต มันมีเหตุผลและความจำเป็นของมันอยู่ครับ ทำไมถึงต้องให้ยืนอยู่ด้านหลังรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าถ้าคนเหล่านี้มายืนอยู่ด้านหน้า มันก็บังนักการเมืองที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่สิครับ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้คนเหล่านี้ไปยืนอยู่ด้านหลังให้หมด มันจะได้ไม่บัง ไม่งั้นก็มายืนอยู่ด้านหน้ากันหมด ก็เฮ้ย บัง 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 คนจะให้สัมภาษณ์ มันก็บังกล้องบังหน้าคนที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่สิครับ มันก็มีหลักการแล้วก็เหตุผลความจำเป็นเท่านี้แหละครับ เอาจริงๆ ยืนอยู่คนเดียวก็ได้นะ มึงจะมายืนอยู่ด้านหลังกันเยอะแยะทำไมวะ เกะกะลูกตามากเลย ดารงดาราเขายังยืนให้สัมภาษณ์คนเดียวได้ เป็นนักการเมืองแท้ๆ ทำไมอยู่คนเดียวไม่ได้ เหงาเหรอ ขี้เหงาหรือไง